นักษัตรมะเส็งในปี 2568 ซึ่งเป็นปีมะเส็งธาตุไม้ นักษัตรมะเส็งเป็นยังไงบ้าง มะเส็ง เข้าเกณฑ์ขัดคือติดขัด แต่พี่หมอให้ถึง3ดาว 3ดาวครึ่งก็ได้ ให้เยอะนะ เพราะต่อให้ปีนี้มันเป็นปีที่เสีย แต่พลังธาตุมันเกื้อกูลกันอยู่ จึงเป็นปีที่ชาวมะเส็งเนี่ยทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินมันเหมือนเป็นปีที่ต้องทุ่มทั้งแรงกายแรงใจ ลงไปลุยการทำงานอย่างเต็มที่ คนตกงานนี่ต้องเรียกได้แบบหางานใหม่คือแบบอะไรก็ได้อะเอาไว้ก่อน ไม่สนใจหรอกว่างานที่ทำอะจะได้รับเกียรติไหมดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือแย่ลงกว่าเดิม มะเส็งไม่สนใจ มะเส็งขอแค่ว่า1ขอให้ฉันมีงานทำไม่ตกงาน2ขอให้ธุรกิจกิจการของฉันยังอยู่ ต่อให้ตัดแข้งตัดขาตัดอะไรออกไปบ้าง มะเส็งบอกไม่เป็นไรช่างมัน เดินหน้าต่อ เงินก็เหมือนกัน ไม่ต้องหวังเก็บนะฮะปีนี้ ไม่ได้เก็บหรอก แต่มีให้ใช้ แต่เหนื่อย แต่มีให้ใช้ตลอด เพราะพลังธาตุมันเกื้อกูลกันอยู่ เพราะปีนี้มะเส็งเป็นธาตุไฟ ปีนี้เป็นปีที่เป็นธาตุไม้และเป็นไม้ที่เป็นเหมือนไม้เล็กอะเป็นต้นหญ้า หญ้าฟางโดนไฟเผามันก็ลุกโชน มันเลยทำให้กำลังใจของชาวมะเส็งต่อให้มีการถูกว่าบ้างถูกเอาเปรียบการแข่งขันสูง มะเส็งจะคิดอย่างนี้ ทำโปรเจกต์10อย่าง สำเร็จ4สำเร็จ6พอแล้ว ถือว่าสำเร็จแล้วไม่สนใจไอ้ส่วนไหนเสีย พลาดช่างมัน เสียลูกค้า ลูกค้าคุณเสียไปถูกคนแย่งไป ไม่ต้องซีเรียสหาใหม่ ให้มาเสงให้วางอย่างนี้ เจ้านายไม่ชมทำเต็มที่แล้ว ช่างมันถือว่าเต็มที่แล้ว ทำให้ดีกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องแคร์ เดินหน้าต่อ แต่สิ่งที่มาเสงห้ามเด็ดขาดคือ อย่านอยอย่าใส่ร้ายอย่านินทาอย่าว่าใครอย่าสร้างศัตรู เพราะถ้ามาเสงสร้างศัตรูเมื่อไหร่ โดนสกัดขาโดนแกล้งทันที อันเนี้ยสิ่งที่มาเสงต้องระวัง ทำให้เต็มที่ผิดช่างมันพลาดช่างมัน ขอแค่นั้นพอ ความรัก ปีนี้ ระวังคำพูดตัวเอง เพราะเราจะทำร้ายความรู้สึกพูดอะไรแบบไม่แคร์ พ่อแม่แฟนและคนรักหรือลูกหลานบริวารโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น เมื่อรู้ว่าพลาดต้องรีบขอโทษ เมื่อรู้ว่าผิดอย่าปล่อยให้มันเลยวัน รีบเคลียร์ให้จบ จบแบบยอมได้ก็ยอม ขอโทษได้ก็ขอโทษ ประคับประคอง อาจจะต้องมูช่วยกันหน่อยนะฮะ มูในความสัมพันธ์ในบ้าน เมื่อคนในบ้านทะเลาะกันเมื่อไหร่ ให้เอาข้าว เอาน้ำ นะครับ กับข้าว1อย่าง ผลไม้ส้ม5ผล ข้าว1ถ้วยกับข้าว1อย่าง น้ำถวายเจ้าที่ แต่ถ้าใครบอกว่าบ้านไม่มีเจ้าที่ ให้เอาน้ำชา5ถ้วย ข้าวสวย5ถ้วย ตั้งถวายพระในบ้าน ตั้งไหว้กลางบ้าน ก็ได้ เดี๋ยวความสัมพันธ์ในบ้านจะกลับมาดีขึ้น อันนี้ตามความเชื่อนะฮะ แต่ถ้าบอกว่า ลองดูก่อน ไม่ต้องไปคิดว่างมงาย แต่ถ้ามันเกิด ถ้าลองทำแล้วมันดี ก็ทำต่อไป คนโสด อยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่า ขาด คนโสดช่วงนี้จะรู้สึกแบบตั้งแต่เดือนกุมภามาจะรู้สึกงองแงงใครมางองแงงจะรำคาญมากเลย แล้วก็เลิกโหยหาเรื่องความรักไปโดยปริยาย ก็โสดไปก่อน ปีหน้า ยังไงก็มี สุขภาพตอนนี้นะครับ ให้ระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยตามฤดูกาล ช่วงนี้มีฝุ่น ก็เป็นหวัด อากาศร้อนก็เป็นลม นะครับ หน้าฝนก็เป็นไข้ไม่สบาย อากาศร้อนอาจจะเจอท้องเสีย ดังนั้นเนี่ยมันไปตามฤดูกาล ต้องคอยดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา ยาโรคประจำตัวอย่าให้ขาด เพราะมันจะมาแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดนะฮะ สีมงคลให้ใช้สี ที่ส่งเสริมให้ธาตุตัวเองแข็งแรงก็คือสีเขียว สีชมพู สีม่วง สีแดง เดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไปทางทิศใต้จะให้โชค ทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศใต้จะให้โชค เดินทางไปเที่ยว ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือจะภาคเหนือหรือภาคใต้ก็ได้ หรือไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวภูเขา ได้หมด บูชาเทพไต่เซียฮุกโจวคือเทพเจ้าเฮ่งเจียจะช่วยส่งเสริมให้พลังดีขึ้น วันเทศกาลกินเจอย่าลืมทานเจ ถ้าให้ดีกินเจทุกวันพระ มังสวิรัติทุกวันพระ วันเกิดได้ยิ่งดี ปล่อยชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือ เสริมดวงให้แข็งแรง เพราะปีนี้เข้าเกณฑ์ขัก แต่หลายอย่างเฮง ดังนั้นพยายามทำดีให้ต่อเนื่องก็พอ อย่างที่บอกฮะ ไท้สวยสถิตอยู่บนหัว ถ้าเราพูดดีท่านก็อวยพร แต่ถ้าเราทำไม่ดีก็ เจ็บเหมือนกัน ดังนั้นงดปะทะทุกกรณีนะครับ